สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ วันนี้ผมจะนำถังแกลลอนเก่ามา DIY ทำที่เก็บอุปกรณ์ เดี๋ยวมารับชมขั้นตอนการทำกันเลย อุปกรณ์ของผมก็มีเลื่อย ไม้ คัตเตอร์ สกรู2ตัว ไม้บรรทัด ปากกาเมจิ ถังแกลลอนครับ เราก็วาดไปที่ถังแกลลอนเราเลย แล้วก็ไม้บรรทัดเราวางไปที่ถัง กึ่งกลางของถัง พอเราวางได้แล้วเราก็ขีดไปเลยครับ เราขีดมาถึงด้านข้างของถังเลย พอเราขีดมาถึงด้านข้างของถังแล้วเราก็วัด เราได้4นิ้วนะครับ แล้วก็มาวัดอีกฝั่งหนึ่งให้ได้4นิ้ว พอเราวัดได้4นิ้วแล้วเราก็ขีดเลย เราก็ขีดมาให้สุด ตรงด้านข้างของถัง พอเราขีดมาสุดแบบนี้แล้วเราก็วาดขึ้นไปข้างบนนี้เลยนะครับ พอเราวาดได้แบบนี้เราก็ตัดตามที่เราวาดไว้ พอเราตัดขัดออกได้แบบนี้แล้ว เราก็เอากรรไกร มาตัดให้เข้ารูปเข้ามุมครับ พอเราตัดได้แบบนี้เราก็นำไม้มาวัด พอเราเอาไม้วัดได้แล้วเราก็เอาปากกาเมจิเรา มาติ๊กลง เราก็ตัด เดี๋ยวเราก็ตัดตามที่เราขีดไว้ พอเราเลื่อยขาดได้แบบนี้ เดี๋ยวเราก็สกรูมันยึดใส่กันเลย พอเรายึดได้แบบนี้เราก็มาใส่อีกฝั่งหนึ่งให้ได้เหมือนกันแบบนี้ พอเรายึดแน่นได้แบบนี้แล้ว เราก็นำไปล้างทำความสะอาด เอามาใส่อุปกรณ์กันเลยครับ ผมก็นำไปล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราก็อุปกรณ์เราใส่เข้าไปที่เราทำไว้เลย คัตเตอร์ ใส่เข้าไปครับ ปากกา ก็เทปดำกาวสองหน้า ก็เทปใส กรรไกร เราใส่ไปได้เลยครับ เราจะถือไปไหนเราก็ถือไปได้เลย ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ